ทุกคนเราอยู่ที่นันทารามข้าวมันไก่ทุกคนจ๋า นี่บอกอีกทีหนึ่งนะไม่ไกลจากโรงแรมแพนด้าพีคอกตรงนี้จะเป็นวัวลายได้ค่ะไปถนนวัวลายได้นะครับทุกคนก็จะออกไปวัดศรีสุพรรณเลี้ยวซ้ายก็วัดนันทารามทุกคนปังมาก บรรยากาศกันเองมากคนเยอะมากทุกคนข้าวมันไก่นันทารามทุกคนนะ อู้อากาศดีด้วยทุกคนกินน้ำซุปร้อนๆข้าวมันไก่เนาะ อืม อร่อยมากทุกคน ป้อน อืม ป้อน ถ่ายไปกินไปอย่าว่ากันนะชาวโลก มีเกี๊ยวทอดด้วยทุกคนเกี๊ยวน่าจะไม่ใช่เกี๊ยว น้ำจิ้มอร่อยมาก ก็ ป้อน ทุกคนรู้ไหมว่าข้างในเนี่ย ฉันไม่เคยกินอร่อยแบบนี้มาก่อนนะเนี่ยไอ้ตัวข้างในตรงเนี้ย ความเป็นไส้ตรงเนี้ย น้ำจิ้มเขาก็ไม่หวานเลี่ยนกำลังดีเลยทุกคน เพราะบางที่เราไปกินจะหวานเกินไงทุกคนจ๋าอร่อยมาก อร่อย ข้างในอร่อยมากน้ำจิ้มก็ work คุณภาพมาก ทุกคนโอ้โหสุดยอดจ้ะมาอีกทีอันนี้มันเต็มกำลังโพสต้องลบเมมค่ะถ่ายไปลบไปเพราะเมมเต็มบ่อยมากไม่อยากจะลบคลิปไงบางทีเสียดายไงคลิปบางคลิปเราเอามาลงใหม่ยอดวิวอาจจะน้อยยอดวิวอาจจะเบิ้ลมากเข้าไปอีกก็มีไม่แน่นอนทุกคนนั้นบางคลิปเราจะแบบไม่เมื่อวานเพิ่งไปบอกตรงนะไปถ่ายแกงใต้ที่อร่อยลั่นโลกมาก นะครับเหนือล่องใต้ค่ะคลิปจะลบก็ไม่ได้เพราะเพิ่งลงไปเมื่อวานถูกไหมจะอยากเอามาลงใหม่ร้านดีๆอร่อยๆเนี่ยบางทีเราไม่อยากลบคลิปเลยทุกคนจะได้เอามารีรันใหม่ น้ำจิ้มเขาสุดยอดมาก น้ำจิ้มโคตรอร่อยเลยนี่ไม่ได้เวอร์นะฮะ อร่อยมากน้ำจิ้มไม่เค็มกำลังดี อร่อย อร่อยมาก บางคนไม่ชอบหนัง สามารถบอกได้นะจ๊ะบางคนชอบหนังนะ ฮะ หนังจะอร่อยมากทุกคนบางคนชอบแต่บางคนจะกินมากไม่ได้ทุกคน อร่อยมาก อร่อยเวอร์ อร่อยไปถึงไหน นี่ค่ะ ดูบรรยากาศรถไปด้วย ทุกคนตรงเนี้ยเดินไป ถนนวัวลายก็จะเป็นวัดหมื่นสารชอบมากก็จะมีแบบเนี้ยทำด้วยเงิน12ราศีว่าราศีอะไรเกิดปีจอจะไปวัดพระธาตุที่ไหนเกิดปีจอไปเกิดไหว้วัดเกตการามที่เชียงใหม่เกิดปีมะเสงไปไหว้พระพุทธคยาที่อินเดียหรือชเวดากองอะไรประมาณนี้ค่ะเนี่ยเขาทำเป็นเงินหมดเลยเป็นตัวรูปเป็นบุด้วยเงินใหญ่ๆที่วัดนี้ก็เป็นวัดหมื่นสารทุกคนแล้วเมื่อวานเราเจออะไรด้วยรู้ไหมทุกคน โพเงินโพทองอีกต้นหนึ่งโพเงินเราไม่ได้ถ่ายแต่เราถ่ายโพเดี๋ยวจะกลับไปถ่ายใหม่ก็กะจะไปวัดศรีสุพรรณ หลังจากแซ่บที่ร้านนันทาข้าวมันไก่นันทารามนะฮะเราจะไปวัดศรีสุพรรณทุกคน อร่อยมากทุกคนจ๋า เกี๊ยวเขาแบบไส้ข้างในคุณภาพมากเลยนะ อร่อยเลิศน้ำจิ้มก็ไม่หวานเลี่ยนสเต็กก็แบบโอ้โหสุดยอดนะคุณภาพทุกสิ่งอย่างอ่ะป้อนทุกคนจ๋า อันนี้ต้องเปรี้ยวๆหวานๆเลยทุกคนอร่อยมากอ่ะ ป้อนทุกคน อร่อยมาก เนี่ยเลี้ยวซ้ายไปวัดนันทาราม เลี้ยวขวาไป ถนนวัวลายทะลุวัดหมื่นสารวัดศรีสุพรรณวัดที่ทำด้วยเงินอุโบสถทำด้วยเงิน หลังเดียวของโลกรถสวยรถสวยทุกคนรถสวยถ่ายรูปถ่ายรูป รถสวยรถสวย รถสวยมาก แวะด้วยแวะร้านเรา อ่ะทีนี้เรามากินข้าวมันไก่ทอดทุกคนข้าวมันไก่ทอดนี่คือปราบเซียนนะทุกคน เพราะบางคนบอกว่ากินข้าวมันไก่ทอดที่ไหนก็เหมือนเหมือนกันอะไรประมาณนี้ค่ะ นะฮะก็เลยเป็นแบบ มาดูที่นี่กันมาน้ำจิ้มเขาจะแบบว่า หวานแบบไหนนะจ๊ะทุกคนเดี๋ยวชิมก่อน อันนี้หวานแบบ ไม่เลี่ยนค่ะทุกคนหวานแบบหวานหอม หวานชื่นใจทุกคน นุ่มโอ้ยนุ่ม นุ่มละมุนเลยทุกคนจ๋า ฉันไม่ได้เวอร์นะ ว้ายอร่อย ครั้งแรก ที่ฉันหลงรักข้าวมันไก่ทอดทุกคนไก่ทอดเขารสมากฟูนุ่ม อร่อย จริงค่ะกรอบตรงนี้นะ กรอบตรงนี้แล้วก็มีความรู้สึก เหมือนว่าไม่ใช่ไก่ทอดอ่ะ เป็นไก่อะไรก็ไม่รู้ที่อร่อยอ่ะทุกคน อร่อยมาก น้ำจิ้มก็แตกต่างค่ะทุกคนจ๋า เลิศเลิศเลิศ นี่ทุกคนวัดนันทารามใกล้ๆกับวัด ใกล้ๆกับข้าวมันไก่ นันทารามทุกคนนี่ฮะเดินออกไปไม่กี่ก้าวก็ถึงดูรูปให้ดูเดี๋ยวจะโชว์รูปวัดสวยเจดีย์ทองทุกคนนี่ฮะ หลวงพ่อเพชรนะฮะ นี่ครับประตูสวยเห็นไหมประตูสวย นะสวยมากทุกคน นะฮะ อุ้ยตรงนี้เราลืมถ่ายเมื่อกี้ที่เราหาไม่เจอตรงนี้นะทุกคนเป็นครุฑ พญานาคอุ้มกับครุฑอยู่ตรงนี้ฮะทุกคนนี่ฮะเดินออกไปไม่ไกลจากร้านข้าวมันไก่นันทารามฮะทุกคนจ๋า ทุกคนนักท่องเที่ยวชาวโลกชุดใหม่ อุ้ยอร่อยมากทุกคนเดี๋ยวเราจะเดินไปทางนี้เนาะ ไปทางนี้ไปทางนี้ ไปเวอร์ไลน์ทางนี้บ้างเนาะ จะได้รู้ว่ามันจบกันถึงตรงไหนจะไปวัดศรีสุพรรณด้วยทุกคน ทุกคนความภูมิใจของช่องเราเห็นไหมกินไปอัปโหลดโพสต์ไปแล้ว2คลิปไวมากไวที่สุดในโลกทุกคนคือเราไม่ได้หยุดได้หย่อนนะไม่ใช่หมายความว่าแบบเสวยสุขนะฮะจะโพสต์คลิปตลอดลบคลิปตลอดบางทีเมมเต็มทุกคนจ๋าถ่ายไปกินไปมีความสุขที่สุดและอร่อยมากทุกคนจ๋าสุดๆทุกคนร้านนี้คือแบบสุดๆเลยนี่ค่ะ แฟนคลับเยอะมาก อุ้ยเดินมาจากข้าวมันไก่ นันทารามมีนกทุกคนอีก EP หนึ่งเต้า โอ้โหนี่ชอบตัวนี้มากเลย ตัวอะไรอ่ะทุกคน เนี่ยทุกคนจากเราเดินมาใช่ไหมถนนที่เราคุ้นเคยแต่เราไม่รู้ว่าเข้ามานี้จะเป็นข้าวมันไก่นันทารามแล้วก็วัดนันทารามวนไปลักกี้แพนด้าได้เนี่ยถนนตรงนี้จำได้ไหม เนี่ยถนนตรงเนี้ยเลี้ยวซ้ายไปก็จะไป นราชาชักไงแล้วก็เลี้ยวขวาไปก็ตรงนี้ก็วัดศรีสุพรรณวัดหมื่นสามทุกคนมาเดี๋ยวคลิปนี้เท่านี้ก่อนเนาะเดี๋ยวยาวไปทุกคนจ้านี่ย้ำอีกทีหนึ่งนันทารามข้าวมันไก่ one of the best ที่สุดที่สุดที่สุดทุกสิ่งอย่างโอ้โหสุดยอดแบบอร่อยมากฝากชาวโลกให้มาหาทุกคนห้ามพลาดมิชลินเธอต้องมาฮะมิชลินไปอยู่ไหนมา